สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง ไม่ได้ขายของไม่ได้ไปยังมือนี่มาแต่ในเมืองมาแต่ธุระค่ะก็เลยสิพาพี่น้อง อยากกินสาวเปิดร้านแล้วเป็นบ้านี่ <laughs> เอื้อยค่ะพี่สาวพี่ลูกเกดมาย้ายร้านมาอยู่ที่หน้าบ้านเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟ ซี ขายดีป่ะแม่ ถามเราก่อน
ก็ได้ขายลูก
พอได้ขายเนาะอืม
ก็ได้ขายอยู่จ้า
พอได้ขายถือว่าขายดีก็ขายดีตามเขาขายนี่แหละ โอ้ยอยากตำมะฮุ่งนี่สิเมื่อยๆมากินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวโอ้ยมีข้าวเหนียวพร้อม
มีข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวสามบาท
จ้า
อันยังอีก สมหมู ตำบักหุ่งละล่า
ส้มหมู
ตำบักหุ่งละล่าพิเศษปูดองด้วยแม่
โอเค
สมเนื้อกระเซบบ่
สมเนื้อกระแซบ
โอ้ยสมเนื้อดอกค่อย สมหมูน้ำเอ้า
สมเนื้อกระแซบนะจ้า
ยังละสอง
แกนตุ้มตุ้ม
สิกินข้าว ไข่น้ำบะ กินบะ กินน้ำกันเนาะ เออไอสอนจะเตรียมจานกินอยู่นี่เลยสนะว่าต้องเมื่อกินนะ <laughs> เอาเหมียวมาเห็ดยำ ยำรวมหนึ่งค่ะ แหนมสี่ แคปไม่เอานะมันแขนเอาไข่ก่อนเดี๋ยวถ้าไม่อิ่มก็ค่อยอันนั้น
เดี๋ยวจะเอาจานนั้น
ส้มตำ
จานสีส้มสี
ส้มตำพิเศษปูดองยำเซฟเซฟเด้อค่ะมาเบิ้ง ยำสูตรสาวเกต อันนี้น้องสาวพี่ลูกเกด พริกแป้งนัวเพิ่มอีกก็ได้นะสาวแป้งนัวกับพ่ย่าน <laughs> แม่ค้าย่านแต่ว่ากับพ่ย่านเพิ่มอีกก็ได้ อืมน้ำตาลนี่อย่างก็เนี่ย ตาลมะพร้าว ว่าพี่ลูกเกดบ่ค่อยเว้าแล้วน้องสาวแล้วเฮงบ่เว้าเลยนะคะ <laughs> คนสวยแต่ว่าบ่เว้าพอหลักก็เว้าสมลายดักจองเดียว อืมเป้งนัว <laughs> ออกซื้อเลยนะ <laughs> บักพริกบ่ล่ะบัดเทียมูกินน้ำตำมะฮุ่งกับเห็ดล่ะ อืมมาเบิ่งน้ำยำก่อนเป็นสูตรยำปลาร้าเป็นบ่เหมียวเนาะสูตรยำปลาร้าแล้วก็มีใบอะไรเนี่ย หอม
หอมไปเรื่อย
หอมใบเลื่อยครับ หัวหอม เอาเป็นยำรวมเลยนะคะ แม่ค่ะยำเดี๋ยวต่อไปนี่ค่ะโต๊ะนี่ก็จะเป็นโต๊ะอาหารไปเมดนี่สาวเสริมสิมาขายเนื้อกินอยู่น้ำเล้านี่ล่ะ ยำบะจ้าแซ่บแซ่บ <laughs> สาวจะลงเลยอืมโอ้ มีกุ้งมีปลาหมึกนะค่ะปูเน่าดีไรนะค่ะแม่ค่ะบอกว่าสดแบบมะเกะกันเน่ากันเลยบ่เอามาขาย ปูปูบะหมี่เส้นแก้วค่ะ มากินแล้วนี่ไม่ได้มารีวิวเด้พี่น้องพามากินให้เบิ่งแซ่บๆซื่อๆข้าวโพดลงไปจ้า อืม ลงไปหมดเลยค่ะ <laughs> หอมแดง ใบเลื่อยค่ะ เต็มจาน ซีมกันนะ แต่ว่ามันก็มีสูตรเลยล่ะไม่ได้ซีมยากแล้วค่ะแต่ว่าสาวเสริมเพิ่มเป็นนัวได้ไปเทียมันนัวปวด อืม เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเพิ่มเป้งนัวน่ะฉันอร่อยเลย <laughs> อีหลีดิ อ๋อถึกใจเด้อ ถึกใจตรงไม่ค่าเพิ่มผงชูรสนี่แหละ กินอย่างเดียวมื้อนี้มื้อกินค่ะว่าสิพาไปย่างตลาดอยู่ ตลาดบ้านเฮา เพิ่นเปิดเพลงดังโพดก็เลยบ่ไป ที่จริงเขาเขาไม่ค่อยกินผู้เดียวนี่เผ็ดกว่านี้อีกนี่น้องเหมียวเนาะ
แม่
อันนี้คอยซับๆให้หมูกินน้ำเนี่ย กินข้าวอยู่นี่แหละค่อยจะออกไปนะโอ้ยอันนั้นเมิดละบ่แกงดอกแคน่ะ เออแกงดอกแคมีสร้างจองเมิดละมันบ่
อ่า
อ่ะวางเลยค่ะฝากไว้ก่อนหน่อยค่ะหามากินซุ้มกัน
นัวพิเศษปูดอง
มาค่ะมาพี่น้องจะปรุงให้ค่อยเมิดแล้วมันบ่
ใช่ค่ะ
มีจะต่ำนะมาเบิ้ง ปูดองเองค่ะ ขอแบบปูสีมุน
เอา
<laughs> โสพี่น้องซื้อๆเนาะ
ตำสามบาทกระแซบ
แล้วต่ำแล้วแล้วน่ะต่ำสามบาทกระเสียบมึงดูเบิ้งสิตักมันเนี่ย จานกับ วี ไอ พี เด้อนี่เด้อ ขายพอได้มวนพี่น้องแต่ว่าก็ขายดีอยู่ดอก อืมเกต อย่าบอกว่าสี่สิบบาทแล้วเนี่ยคิดน้ำพิเศษป่ะนี่ โอ้ <laughs> พี่น้องมันสี่สิบบาทด้วยนี่ อันนี้ของสาวเสริมพิเศษเด้อค่ะ ถ้ากระโดนพี่ลูกเกดนี่แหละ อืม กระโดน มากินน้ำกันพี่สาวมาซุ่มเซลซีมก่อนนะ ขออนุญาตซีมก่อนค่ะ อืมชอบมั้ย หอมปูดองนัว อืม
มันเก่งงาม
มาพี่น้องมากินข้าว
มาแม่
มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันพี่น้องกินอยู่บ้านพี่สาวและมือเนี่ยค่ะ แนวกินยำตำมะฮุ่งได้ละ
เออ
กินข้าวแตะเช้าพุ่นนะ กินก๋วยเตี๋ยว อืม
อืมพัก
เอ้ยอยากกินอันนั้นนึง
ยัง
นั่นก็ไข่ด้านนะเนาะ
โอ้ ไม่มี
มีปะ
ยังไม่มีมันตะไคร้อันนี้
อืม มาแล้วค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
ตอนตำหุ่ง
เอ้ยแม่มันจะว่าจังเลยนะสี่สิบบาทสั่นมึงเนาะ
ว่าโอ้ พิเศษลดร้อยหนึง
อืม มากินข้าวจ้า เอามาลูกมา อืมข้าว
นางกินข้าวไม่เป็น
มา เอาไว้เลยครับพี่
อืมเอาไปลง
อืม มาลูกมากินข้าว
วิ่งไปไม่ได้
อืมเขาจะรอทำไม หนูจะไปได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่วิ่งแล้วมันจะล้ม
อืม
แล้วก็เป็นเพิ่มอีก
รุ่นใดเนี่ยตำรุ่นใด
ปิดไว้ปิดฝาไว้
ตำรสจัดแซ่บอยู่เด้อ
รุ่นมอใด มอสามบ่
มอสอง
คันมอหกนี่คือสิเฮ็ดนะ
อืมครับ
เอาซิมึงแน่ค่ะ
อืม
ขมบ่
ถอดออกเลย
ขม
ผมบอก
มันมันขมบอก
แม่
มันเป็นผัก บ้านเขาปลูกอ่ะ
อืม
สมเนื้อกับแซ่บ
สมเนื้อมันเป็ด
อืม
แกน
แซ่บแซ่บ
เอาแม่
อ๋อกินข้าวกันเด้อพี่น้องกันสิรู้แต่ห้องกับขับปุ่น
กินข้าวก่อน
ปานนัดกันเนาะเฮาเนี่ยเนาะ
เพื่อกับโซ้ยอันตำบักหุ่งกับข้าว
พอดีกันนางลงนี่จะกี้เรามาเพิ่นแล้ว
มันบ่
ก็ว่าจะมาเอาแกงเอาแค่
อืม
เบิดแล้วบ่บัดนี้
ปูดองกระไร
ร้านเปิดแต่บ่ายสามไปเด้อพี่น้องบางมือของฮอดซีทุ่มพุ่น
ยี่สิบบาทไม่ได้หลายเลย
อืม
ตำเจ้าเดียวแล้วแล้วรถตัวนั้น
สภาพหมดตะเวนเนาะ
เล่นเหมือนเรามาก้อน บอว่ามีเหมือนซื้อมาตุนด้วยจ้า
อ๋อ ไม่เหมือนเผ็ด
อืม ยำเผ็ดอยู่บ่
เพราะว่าตอนนี้มันบ่ทันได้กินได้กินดอง กินข้าวโพด
ยำแซ่บเด้อ เพราะว่าสูตรเพิ่มแป้งนัว
ชอบนี่ก็สิมากเลื่อนเดียวนี่
อืม
แซ่บ
ข้าวซาบะกันกินไม่หมด
สมัยไปสมัยไปล่ออันนั้นก็ สมัยไป ล่าสมัยไปล่ออันที่โกงกินนมสดสิบบาท
เขาได้กี่รถอาเซีย แซ่บบ้างไหมแม่ม
แซ่บ
เฮ็ดแบบนั้น
ตอนนี้เจอร้านไอเบนนะ ก็สามพัน ติดมีดตอบไปหมดเลย
เมื่อไรก็เสือ
เอาซื้อน้ำไอ้แหวนน้ำบัน
มันไม่สวย
<laughs> มาแล้วค่ะแซ่บแต่พี่น้อง
ในกล่องมันผู้งามอ่ะขาว
อืม ใจผมสีเก้าหรือว่าผมนี่ซื้อ ยอมสักปุ่นบ่
แล้วยอมไหม
ยอมตั้งแต่เมื่อที่วันเกิดไอ้ไซช่วงมาเด้
พอแล้ว ท้องท้อง
อืมอืมอืม
แง่ยังแง่ยังอะไรกัน
มันไม่ยอมก็หนีบ
มันออกอีกเนาะ ก็ดีงาม อยากผมตรงอยู่อยากยอมสีผมยุบพี่น้อง น้องมันสั่งหัวปูกับบังพอแดงครึ่ง <laughs> บ่แปลกเลยว่าที่ว่าพี่น้องเขาเมนเขามาบ้านสมคือสาวพรน่ะ ที่เหลือผสมดีใจดีใจเลย คือไอ้เหละ หน้าอาจจะบ่คือกันหรอกย้ำหัวย้ำหัวฟูฟูคือกัน
น้ำปล่อยผมบ่
อืม อืมพันเมียงนั่นนะ
อันแสดง
ลูกค้าขาดไปเลยเราได้อีปูผู้ใดสั่งตำแล้วก็อยากกินปูแล้วดิ
ย้อนนะมันมีแต่ตำปูมาตำมาคุ้งปู
อืม
แม่ค้าว่ามันกินน้ำเลย
ซื้อมาดีไหม
อืม
อะไรมาสั่ง
อะไรครับอืม
ข้าวไก่ กินกับตำบักหุ่ง
ข้าวไก่จากร้านสาวเกตอีกค่ะอีกหนึ่งเมนู
แถม แถมกับส้มตำ
สี่อย่างบ่เนี่ย
อืม
เออแล้วสซื้อแต่มองห้องในท้องกินตั้งหลาย
เมื่อนี้ก็เกือบสั่งตำนานอีกแล้วพี่น้อง
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ย่างหนีกุ้นๆอีกแล้ว
ไปใจกันคุณนี่
บ่
อืม
ไปไปไงไงน้องคนหัวดิ
ไปเป็นประสาทจังเลย
เพิ่นห่วงบ่มันน่ะ
บ่ไปห่วงก่อน
แบบมันกินไปพอดี
คิดพอพอดี
แซ่บมากอันนี้
อืม
อันนี้แพงปะเนี่ยเกต
เข้าใกล้เดี๋ยว
หรออืมเธอหน้าคอยอยู่คอยสิซื้อมาให้อยู่ให้ซื้อตอนนี้นะ
ปีกกับที่กินหานี่คือ
อืม อันนี้แซ่บเวลาอยู่น้ำของผมเห็นว่าประเทศแบบนี้แหละขาย
ต้มน้ำปลาเนาะ วันนี้ก็รู้ว่าเอื้อยเป็นมาเลย
ไม่รู้เนาะ
กินข้าวจ้า อืม
เอากินมาย้ำมากิน
พอดีพี่บีมก็ไปเรียกสิ
มันกินน้ำเต้า
เออแม่มต้องสไตล์แล้วป้ายกินไปเรื่อยๆฮะ <laughs>
มึงจากหุ่นหลด
เมื่อเลี้ยงยายหนูเผาปากข้อถาไปอีกบุญ หามาเจ้าอีกบ่
อืม
จักแล้วแล้วเขาบอกคอบอก
ท่านเมียงตัวมาแล้ว
อืม
เอาเลยค่ะใส่มาหนีมาแรงอ่ะ
อืม
ผาแดงกับยูนี่รถเนาะ
มากัน แมนเห็นมากินข้าวแรงตัวมาแรง
เนี่ย อืม
น้ำหนุ่ยคือแบบน้ำหนุ่ยคือ
เลยสิมาอิ่มก่อน เอ้ยมาอิ่มก่อนมูลเลย
กินได้อีกคือเก่าจากน้อยค่อยกับหิวอีก
กินอีก
อืม
พวงเผาปลาคออยู่
เราแล้วว่ามาเอาแกงแค่สันบ่ได้เราไม่ความเนี่ย
มาบดหยอดเดียว ที่จริงต้องหาคนเนาะ อืมอืมมาอีกหลุมกันแล้ว เอากล้องไว้กลางนี่สิ <laughs>
บอกแม่ค้ามากินน้ำ
อืม เอาเนี้ยอ่อนๆมันนะค่ะ แซ่บครับ
ข้าวเหนียวจำน้ำตัวเพิ่นว่าน่ะค่อยแซ่บ
เห็ดตื้มกัน
อืม อืมเดี๋ยวซื้อมาให้กิน ทอดกับสิแซ่บอยู่นี่เนาะ นี่นะ
อืม
จะว่าปะ
ทอด
สิซ้ำเอ็นไก่ทอดแน่อยู่ดิเนี่ย
เดิมเป็นใกล้ทอดมันจานละร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืม
มือ
ทอดข้าวไก่
เขาผมไม่ใช่ผมไม่สามร้อยคน
มือยุ่นั่นวะ
เออไม่ใช่อี นางเจ๋งไม่อย่างนั้นเพื่อน
ว่าให้อยู่ได้มือบ้านเนี่ย
แต่สายที่ไม่อีเนาะกับแก้
เอาเดินดีๆเดินได้แล้ว
เอาออกแล้วบ่ะ
กินไม่ได้ นอนโคแล้วก็
ผู้ใดบีบไปล่ะ
ให้ยายเรียนเบียดให้ ให้ว่าซั่น
อืม
กันลูกค้นน้ำตาลกันเลยสีน่ะ น้ำตาลใหม่
ไม่ใช่หรอ
เออ
<laughs>
โอ้แต่ก็แซ่บไปดอกแม่
ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วเด้
แซ่บเดี๋ยว
แต่ก็แซ่บอยู่
ก็เหมือนพระเทศพะโล้พันขวน้ำตาลเอานั่นน่ะ
อืมเพิ่นขวดน้ำตาล
ก็ยังไม่ถึงกับขม
เขาบอกผมไม่ใช่คนไทย
มันเลยได้เป็นสีเข้มข้นแม่นบ่
อืมเพิ่นขวเอา
ไม่ใช่ที่อยู่แล้วมันต้องหวานกันแม่น้ำตาลให้
อืม คอยมาว่าเฮ็ดพะโล้สูตรเด็ดอยู่บ่ได้น้ำตาลใหม่สั่นพอดี <laughs>
แล้วต้องใช้น้ำตาลแดงแล้วข้นๆงามๆอะนะ
อืม แมน
เขาไม่ได้ใช้ซีอิ๊วยาก
เหมือนเราผัดมีนนะ อืมมันน่ะผัดมีกิน
นี่เนี่ยบ้านไอเกดอะหกสิบห้ายิ่งแสบ
อืม ไม่เห็นนะเฮ้ยแต่เขาเลยไป
ตั้งลูกเกดเลยเดี๋ยวเราเฮ็ดขายให้
ที่หาสามสี่
บำจากน้ำเมื่อกี้นะบำ
กินกับข้าวปุ้นบ้วยๆใช่ไหม
สิกินกับปุ้นแล้วปะเนี่ย
อืม ขับตำไปใกล้ๆ
กินข้าวอิ่มแล้วค่อยกินเป็นนี่ตำหุ้งน่ะกินข้าวกับตำหุ้งบ่เป็น เพราะเอาได้เต็มพี่น้อง พี่หลีให้กินเป็นคนนี้กินน้ำเปล่าหลายพร้อม เมื่อนี้พามาฝากท้องไว้ร้านพี่ลูกเกดนะค่ะตำหุ้งยามแรง กับยำส้มตำยำยามแรงเนาะค่ะ พี่น้องก็สนใจกับมาซื้อได้บ้านสาวเกดนี่แหละนี่ที่ถนนใหญ่เลยนะค่ะ ให้ได้กับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เชิญฮักพี่น้องเด้อค่ะ